ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ Apinya จะทำก็คือ ไปกินเนื้อย่างกันค่ะ วันนี้เรามาที่ร้าน san kyu premium yakiniku ที่สุขุมวิท 39 ค่ะ อยากทานอะไรสั่งเลย Apinya ชอบมากๆคำนี้ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเมนูนะคะ กินเนื้อย่างสิ่งที่ Apinya ชอบก็คือการกินลิเวอร์ ทานคู่กับน้ำมันงาค่ะ อันนี้อร่อยมากๆ และสิ่งที่ขาดไม่ได้ถ้ากินเนื้อย่างก็คือ ลิ้นย่างหรือว่ากิวตันนั่นเองค่ะ อันนี้ไปทุกครั้งต้องกินทุกครั้งค่ะ ทานคู่กับมะนาวฟินเวอร์ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ค่ะ คนเยอะมากๆ รอออเดอร์อาจจะช้านิดนึง แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อความอร่อย Apinya รอได้ และนี่ก็เป็นเซตผักหมูนะคะ อร่อยทุกคำเลย แล้วก็มีคารูบิ เป็นอะไรที่ Apinya ชอบมากๆ ชอบมากที่สุดเหมือนกัน การย่างเนื้อของ Apinya เราจะไม่ใส่ย่างไว้ทีละเยอะนะคะ เราจะย่างทีละชิ้น 2 ชิ้นค่ะ เพราะว่าถ้าเราย่างนานจนเกินไปจะทำให้เนื้อของเราแข็งได้ ส่วนอันนี้เป็น signature เลย โจคารูบิ Apinya ชอบมากๆเหมือนกัน เรื่องกิน Apinya กินแล้วจะหยุดไม่ได้เลยค่ะ เนื้อแต่ละชิ้นนะคะ Apinya อยากจะบอกว่า นุ่มละมุนจุยซี่มากๆเลย ฉ่ำๆกันเลยค่ะ ยิ่งถ้าเป็นเนื้อของโจคารูบิไม่ต้องพูดถึงค่ะ ละลายในปากเลย เนื้อแต่ละชิ้นเป็นลายหินอ่อนเลยค่ะ อร่อยมากๆ ร้านนี้ก็มีชื่อเสียงมากๆ หลายคนก็น่าจะรู้จักกันนะคะ เป็นเนื้อย่างสไตล์ญี่ปุ่นที่ราคาไม่แพงจนเกินไปค่ะ และก็อร่อยมากๆด้วย สาวสายกินอย่าง Apinya ได้ทานของอร่อยไป อยากจะบอกว่าแฮปปี้มากๆเลยค่ะ ฟินเวอร์ ร้าน Sankyu ก็มีหลายสาขาค่ะ แล้วแต่ทุกคนจะเลือกทานกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอโศก หรือสุขุมวิท 39 หรือเอกมัยค่ะ หลังจากที่ทานเสร็จนะคะ Apinya ก็เลือกทานเป็นโซเมง แล้วก็เรเมงค่ะ ตบท้ายอร่อยมากๆ ทานของร้อนๆแล้วมาทานเรเมงเย็นๆนะคะ อยากจะบอกว่าอร่อยค่ะ เรเมงคืออะไร เรเมงก็คือ ราเมงเย็นนั่นเองค่ะ ที่มีกิมจิ ไข่ แล้วก็ซุปก็จะออกแบบเปรี้ยวๆ กลมกล่อมนิดๆ นะคะ มีแตงกวาค่ะ มีเนื้อ เวลาเขาเสิร์ฟมา เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำแข็งค่ะ ได้ชื่อว่าราเมงเย็นนั่นเองค่ะ เมื่อเราทานของคาวกันอิ่มท้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว พนักงานก็จะนำของหวานมาเสิร์ฟให้กับเราค่ะ เป็น service ของทางร้าน เป็นไอศกรีมวานิลาที่มีรสชาติที่อร่อยมากๆ อภิญญาชอบมากๆ เลยค่ะ อร่อย ค่าเสียหายวันนี้อยู่ที่ 3,000 กว่าบาทค่ะ